ป่านนี้
มาสวินกลับมาหรือยัง
ที่หม่อมฉันยังไม่เห็นเลยเพคะยี่หวาจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
นี่ออกไปกันจะครบกำหนดเวลาสามเดือนที่กำหนดเอาไว้ เกิดอันใดขึ้นทำไมถึงยังไม่กลับมา
หม่อมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันและขี่ม้ากันไปไปกันเพียงลำพังแบบนั้นน่ะจะเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แต่ก็เอาเถิดเรานั่งอยู่ตรงนี้ประเดี๋ยวคนดูแลก็ต้องพาลูกเรามา
แต่ถ้ากลับมาแล้วเจ้าพี่ต้องจัดงานวิวาห์เลยนะเพคะ
แต่พี่พูดตรงๆนะ
ถ้าไม่อย่างนั้นหม่อมฉันเสียเพื่อนแน่ๆเอ๊ะมันไปตกม้าตายที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย
นี่เอาตรงๆนะไม่อยากให้แต่งงานกับยี่หวาเลย
อ้าวทำไมล่ะเพคะ
ก็ยี่หวาเนี่ยดูกิริยาท่าทางไม่เหมาะไม่ควรเลย
บัดนี้ ท่านผู้ชมครับ พระสนมเอกขององค์ปิ่นสุวรรณฝ่ายซ้าย ออกมาถวาย ตัวครับ ฮิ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  อันนี้ถ้าใครจำได้คือน้องเก๊กอุ้มบุญนะ
น้องแอมน้องแอม
พระสนมฝ่ายซ้ายมาแล้วครับต้องมีฝ่ายขวาครับ
เพื่อนนายจำจำไม่
ขออนุญาตสักครู่นะครับ ใครนะครับรถกุญแจจักรยานยนต์นะครับ ที่หายนะครับให้ไปรับที่กรรมการวัดนะครับ หน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปรับได้เลยนะครับผมนะครับ
กุญแจมอไซค์เสด็จพี่หรือเปล่า
จะบ้าหรือไงเธอ
ไม่รู้ เล่นอะไรเนี่ย เพื่อนนายจำไม่ได้เหรอเพื่อน
นี่ใครเนี่ย
เพื่อน ถ้าฉันหาย
นี่พระสหายแม่ของยี่หวา
จะยี่หวาอยู่ไหน เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวเรียกมาให้ ยี่หวาลูกยี่หวาลูกรักของแม่ออกมาได้แล้วลูก
ยี่หวาแต่งตัวถวายตัวครับท่านผู้ชมครับ
เอาสนุก ตรงพนังก่อนลูก พี่มา
เอ่ออะไรเนี่ย
ยี่หวาลูก เออเดี๋ยวก่อน ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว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 
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้ถวายตัวยังไม่ถึงเวลาเจ้าบ่าวยังไม่มาจะได้ถวายไปไหนหรอ
ไม่ไม่ส่งพระอยากเห็นเหรอ
อยากอยากเดี๋ยวไว้เห็นพร้อมกัน
ได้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 เราเราไม่มาสักทีนะลูกเขยน่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันจะอยู่ไหนไม่ได้ไปด้วยกันเลย
และดำดงก็มาถึงพอดีท่านผู้ชมครับ
โอ้โหฉากนี้ครับท่านผู้ชม เป็นฉากที่ตื่นตาตื่นใจมากครับ
ไม่ถึงตาถึงใจหรอก มีแต่คนแต่งตัวอะไรไม่
ยี่หวาลูก
เพคะ
แม่วันอะไรแบบ
รับเลย
โอเคโอเครู้เรื่องแล้วอยู่เฉย
เสียงตัวอะไรเพคะเสด็จแม่
ยี่หวาไปดูสิลูก
ใช่เพคะ หม่อมฉันขอเปิดหน้าได้ไหม
ไม่ได้ลูกต้องไปแบบนี้
หายใจไม่ออก
ไปแบบนี้ลูกไปเปิดข้างหน้า
โอ้ไม่น่าลำบากลำบนขนาดนั้นเลย
ออกไปทำหน้าที่แทนเสด็จพ่อทีนะลูกนะ
แม่ชอบแบบนี้ ไปข้างหน้าลูก
ตายแล้วหัวหน้าก็ชอบซะด้วย แม่สั่งกูจังเลย เล่นผิดเล่นถูกหมดแล้ว โธ่ดีๆก็ไม่เรียก อุยต
อุ้ยห่วงหน้าซะด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่เข้าพิธี มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ
เข้าข้างในหน่อย
เปิดหน้าให้หน่อยได้ไหม
ใครวะ ใครวะเนี่ย
ละนาด ขอเพลงลำถวายมือหน่อยจ้า
โอ้โหรับครูด้วย เจ้าพี่ เหมือนนั่งรำหลวงพ่อโสธรเลยอ่ะ บอกฉันเคยไปแก้บน เนี่ยเขารำกันแบบเนี้ย ไปอีกแล้ว โอ้โห
ไม่รู้จะกลัวใครเลย ขอ เพลงมอนหน่อยจ้า
เหมือนหนังเรื่องอะไรอ่ะเจ้าพี่
นะ
ไม่
เหมือนจูออนไง
ไม่คิดไม่ฝันว่าต้องทำขนาดนี้
ไม่เอาอะ
เพื่อเพื่อน
อย่าทำอย่างนี้กลัว ไม่เอาค่ะไม่เอาเพลงไล่ไปเนี่ย
จะมาทำอะไรลือ
ฝัน
เหมือนอยู่ในห้องหุ่นเลย
ฝันกลัว
เดี๋ยวว่าแต่มึงกลัวกูก็กลัว
มันไม่ทำแบบนี้ มันไม่ทำแบบนี้
ขวานขวานลำไปรับรางวัลลำแบบเมื่อกี้
โธ่เอาอีกแล้ว
โอ้ย ตกใจแทนเลย
ขอบคุณค่ะ ถึงจะน่ากลัวไปหน่อยแต่ก็น่ารักอยู่ โอ้ขอบคุณค่ะ น้องสาว
ครับ
ขอบคุณค่ะ ไปลูก เพราะว่ากว่าจะเลิกเสียเส้นพอดี เดินปกตินะลูก จะมาทำ
ฝัน
โอเค
ไม่เอาแบบนี้
กลัวอะไรวะ
ไม่กลัว
เป็นครั้งแรกครับที่ดำดงกลัวนะครับ
เออ โอ้โหมันยังไงกันนะลูก
ตัวนอกตัวในเลย
ใครก็ได้ออกเอากูออกมาจากตรงนี้ดิ ไม่ไหวแล้ว
ทำไมเช่นนั้นจะสั่งทหารให้ตามหมอปลามาบัดเดี๋ยวนี้นะ
ข้างใน
เสด็จแม่
ไม่แต่
ไม่ต้องตกใจเขาหรอกตกใจข้างๆนี่จ้ะ
เสด็จพ่อ
พระเสด็จพ่อ
มีกุ๊กกูด้วยเหรอ
อะไรนะลูก
ที่เมืองที่เมืองมีกุ๊กกูด้วยเหรอ
ที่เมืองมีกุ๊กกู
ใครตด
อันนี้ไม่ใช่กุ๊กกู เขาเรียกว่าพวกน้องๆสำ
สั่งอะไร
พระเวสี
กูนึกว่ากูจะรอดแล้วนะเอาจริงๆวันเน
เนี้ย เสด็จพ่อเคยโดนผีถอนขนจมูกไหมเพคะ
อย่าอำพ่อนะ
มาจากไหนเนี่ยเข้ามาในเมืองได้ยังไงเนี่ยฮะ
มาทำไมกันเลยลูก
อะไร
เขามาหาแฟน
ไม่มีหรอกแฟนที่เนี่ย
ทำไมถึงพูดกับเขาด้วยกิริยาท่าทางแบบนี้เรา
ใช้เสียงสูงข่มมัน
ก็เขาเสียงแห้งไง
ที่นี่ไม่มีแฟน
ปกติเธอก็เสียงแหลมอยู่แล้ว
ทรงกลัวอะไรเพคะ ไม่ได้มองออกมาใกล้ทำไมอ่ะ หาได้น่ากลัวไหม
ฝัน ไอ้ฝันทำดี
กูไม่ใช่ฝัน
โอ้ปากคู่เลย
นี่กูสมยศเองไอ้นนท์
ๆไม่เอาดีกว่า
นุ่นเอ้ยนี่ลุงเองลูก
ไม่เอาดีกว่าแบบเนี้ย
หนูกลัวไหมลูก พ่อก็กลัวเช่นกัน
นุ่นนี่นี่นี่ลุงยศเอง บอกไอ้เติ้ลด้วยลูก
ไม่
จะเอาก็เอา
อะไรวะเนี่ย
พอ พอ
ไม่ใช่ใช่ไหม
พอพอสมยศพูด
พ่อสมยศ
พูดเข้าล่างมัน
เข้าล่าง
ให้มันไม่ได้พูดเอง
ไม่ได้พูดเอง
ว่านะ
บอกไอ้เติ้ลจะเอาก็เอาลูก
เฮ้
พ่อยกให้
เอาเฮ้จะบอกให้ไอ้ฝันมันจะยอมเปล่า
โอ้ลูก พูดไป
ถามมันก่อนในฝันจะยอมเปล่า
ไม่ยอม ไม่เอาลูก เอาไหมเอาไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ๋อเอา
เออจะบอกให้
โอเคลูกออกไปก่อนนะ
เฮ้
ไปนะลูก
หนูอย่าทำพ่อเสียทรงสิลูก เออ น้องขวัญเนี่ยก็
มานี่ลูกมานี่ลูก
หนู มานี่ลูก ตามหาแฟน
มาตามหาแฟนคนรักใช่ไหมลูก หนูชื่อว่าอะไร
ทำนง
ชื่อว่าดำดง เออ น่ารัก แล้วแฟนอยู่อยู่ที่นี่เขาเป็นใครกันนะลูก
เป็นคนหล่อ
เป็นคนหล่อๆ โอ้โห ในเมืองนี้มีคนหล่ออยู่ไม่กี่คน แฟนหนูหรือว่าคนรักเขาชื่ออะไร
นุก
เอ๊ะชื่อนี้
อะไรนะ แฟนชื่ออะไรตีเหรอ
ตีหรือสเต็งกูเนี่ย
เมื่อกี้เงียบใช่อยู่หลังลง
ในเมืองของเสด็จพ่อมีอยู่คนเดียวที่หล่อที่สุดในแผ่นดิน มัด
มาส มาสวา
ฮะ
มาส
ไม่ มัด มัดสะ มัดสะ
มัสวิน
มัสวิน มันต้องเป็นไปได้สิเธอ หนูมีสิ่งใดมายืนยันลูก นี่ไงแหวน
ไปขโมยลูกฉันมาใช่ไหม
เป็นไปไม่ได้ เรื่องแบบนี้ต้องมีที่มาและที่ไปดำดงเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกทหาร
พะยะค่ะ
ไปตามตัวราชบุตรมัสวินมาหาข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้
เบิกตัวองค์รัชทายาทมัสวิน
ใจเย็นนะลูกนะ อยากเล่นมากโอ้โห
มึงเล่นอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้ฝัน อะไร
เฮ้ยกูมาอีกแล้ว
ไอ้มอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไงพี่ ไปจำเริญพระพุทธมนต์หลวงพ่อมาสิ
เดี๋ยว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  พ่อสมยศมา พ่อสมยศ
ไอ้หนู คุยกับพ่อหน่อยลูก
ได้ครับ
ไม่ไม่เอาลูกไม่เอา
อ่าไม่เอาเลือกด้วย เลือกเลือกด้วยเลือกเลือกนั่งนี่เลย
ไอ้นี่พ่อ
มานั่งนี่ เลือกบริโภค
กูรู้ว่ามีเจ้า
อ๋อครับพ่อ
มอส กูไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวซะด้วย
พ่อไม่กลัวฉันกลัวจะพ่อ
หนู
จ๋า
เอาไหมลูกอีฝัน
ฮะไอ้
อีฝันเอาไหมลูก
ไม่ใช่ฝันเหรอ นี่
นี่พ่อสมยศเอง
จริงเหรอ
จริงลูก
เฮ้ย
ใครเนี่ย ใครวะ
กูไม่ใช่เติ้ล
แมงผีเข้าซ้ำซ้อนใครวะ
กูพ่อนึก
เขายังไม่ตาย
เอายังไม่ตาย
ทะลึ่งนะลูก แช่งให้พ่อตาย
ครับ ผมครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับเจ้าของรางวัลนะครับ
อ้าว มึงเหมือนเหงาเนอะแม่
ครับอะไรอ่ะ
อีนี่ก็เล่นไปทั่ว
ขอบคุณมากครับ ใคร รับมอสรับรางวัลขออนุญาตรับรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ
พ่อบอกพ่อสมยศรอฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันเก็บตังค์ก่อน
ขอบคุณครับ
ฉันฉันขอเก็บตังค์แป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวฉันขอบวชก่อนฉันบวชเช้าศึกเย็นเลย
ทำไมรีบสึกขนาดนั้นล่ะเรานอน
ขอบคุณมากนะครับที่มีรางวัลให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะ
ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณน้องบีมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครั บที่มีให้น้อง ขอบคุณครับ ที่มีให้น้องโอ๊ตนะขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่เก่งด้วย เก่งด้วย เก่ง นี่นี่นี่ ครับ
ครับ
เฮ้ยพี่ก็นอนไม่ธรรมดา
ขอบคุณกำลังใจจากช่
เฮ้ยชุบชุบเนอะโคตรเก่งเลยอ่ะ เฮ้ย
น้องเติ้ลน้องเติ้ล
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้
ขอให้แม่ร่ำแม่รวยที่ถูกหวยลอตเตอรี่
ขอบคุณน้องใบ
ครับลูกแม่ ถ้าเกิดว่าฉันให้หวยงวดนี้แกถูกแกหาลิเกลูกฟ้าบารมีมาเล่นนะ แต่ถ้าเกิดไม่ถูกแกหากินเอาเองนะแม่
เอา
โอ้ขอบคุณครับ
หาคิวไม่ได้ แม่จ้างหนูคนเดียวแม่เอาห้าร้อยพออ่ะ น้องโน้น้องโน้น้องโน้มารับรางวัลจากคุณแม่ ปานีด้วย
ใครปานี
ไม่รู้ผมพูดไปมั่ว
ขอบคุณครับ
เก่งเลย
น้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่น
น้องโน้นน้องโน้นมามาเดี๋ยวฉันเล่นแทนไปรับรางวัลก่อนไป รับรางวัลฝั่งโน้น
น้องนุ่นรับรางวัล
รับรางวัลนะครับ ไปแล้วไปรับก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่น ไป น้องขวัญไป เล่นลิเกให้มันจริงมันจังมั้ง เอาเจ้าเก็บมา
ตามมึงตามมึงนะ มึง
ให้ทำได้ไหม อ่ะ เนี่ย อันนี้
เล่นเล่นอย่างนี้นี่เขาสอนเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ โยน
เออ
มันเล่นเล่นไม่ได้หรอก
อันนี้
มันเล่นไม่ได้
ทำไม
มือมันเป็นงี้ไง
นั่นแหละ อะไรวะ ขอบคุณมากครับ ใครน้องมอส น้องมอสแล้วใครครับลุง
ครับ
เออน้องลุงกับไอ้มออะไรวะน้องมอสกับลุง
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
หนุกไหมอ่ะ
ขอบน้องลุง ขอบคุณ
หนุกไหม
ขอบคุณครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรหมากเก็บ
ตรงไหนครับตรงนี้ก็ได้ครับ
เหรอ อืม เออนี่ครับ
ขอบคุณครับ
โยนสูงๆดิโยนต่ำมันก็จับรับง่ายดิ ไปไหนแล้วน่ะ นี่
ไม่ให้
ไม่ได้เอา ไม่เอาเขาแย่งหรอก
พระบิดา
ใครครับใครครับคนยังครับ สองคน
ใครครับ
อ่ะไม่มีไม่บอกใครฉันเดินไปนะอ่ะ น้องกิฟต์น้องกิฟต์
น้องกิฟ
น้องกิฟต์กับใครครับน้องแอม
น้องแอม
น้องแอมน้องแอม จริงๆเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าพี่เรียกว่าทุกคนผมก็ไปทีเดียวเลยนะ
แม่
ไม่เรียกทีละคนทีละคน
แกค่อยๆเรียก ขอบคุณความรักความเมตตาที่มอบให้กับพวกเรานะครับ
พี่แนท
อ่ะ
ถ้าแต่งทั้งโลกจะฮากว่านี้
จริงเหรอ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้เพื่อน
เฮ้ย
ขอบคุณมากเลย
เป็นอย่างไรบ้างมัสวินลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะพระบิดา
การประพาสป่าครั้งนี้ มีความสุขมีความสนุกดีหรือไม่ลูก
มีความสุขดีพระเจ้า
ลูกอาจจะมีความสุข จนอาจจะลืมอะไรไปบางอย่างเสียแล้วกระมัง
ลืมสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
มีหญิงผู้หนึ่งเขาน่าสงสาร เขามาตามหาคนรัก เขาบอกว่าคนรักเขาชื่อมัสวิน และเขาชื่อว่าดำดง ดำดงลูก คนนี้ใช่ไหมลูก ที่ชื่อมัสวินคนรักของลูก
ฮะ
พันธมิตรเสนอ การล้างแค้นล่าข้ามศตวรรษ ในท้องเรื่อง จิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไม เฮ้ย การลำมวยไทยเก๊กจาก น้องนุ่น การไล่ลำอ่อนช้อย บิดไปอะ บิดเยอะขนาดนั้นอะ
ลมปาน
ฮะ
ลมปาน
ไม่ใช่เมื่อกี้ลมตดไม่ใช่ลมปาน
ดากเลยเหรอ
เออ ดำดง เจ้าตามข้ามาทำไม ไหนข้าขอดูแหวนหน่อย
อีกแล้วนะพระองค์นะ แหวนน้อยอีกแล้วนะ
เป็นอะไรไป ข้าขอดูแหวนหน่อย
เออ
ดีมากลูก
อย่าไปแตะเดี๋ยวสติกเกอร์รุด
ตอนแรกกูว่าไม่เหมือนพอมึงพูดอะเหมือน
อืม อ๋อใช่ไหม
จ้ะ
จริง
ไม่เข้าใจกันอยู่สองคนชีวิต
ที่พูดก็จริง
เอาคนอื่นเข้าใจด้วยดิ
ไม่รู้อะไรเห็นเขาร้องก็ร้อง
เจ้าทำแบบนี้ทำไม
เขากำลังนอนอะไรบางอย่างอยู่
แล้ว ทำแบบนี้ทำไมแล้วพระองค์ชอบไหม
ชอบมาก
แน่
เอ่อดำดง อันนั้นติดมือมาเลยนะ
ไม่เหี่ยวขนาดนั้น
หมายถึงตัง หมายถึงตัง
อ๋อเป็นห่วงพ่อขอบใจมาก
ดำดง แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้ามัสวินจริงๆแต่ว่า ข้าไม่ได้มอบให้เจ้าไว้ ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าอินทิรา ข้าเข้าใจเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ว่า ข้าไม่ได้รักเจ้าผู้หญิงที่ข้ารัก คืออินทิราเท่านั้น ไม่ใช่เจ้า
ไว้เจอกันนะดำดงนะ ไม่นุช
สมน้ำหน้าผู้ชายเขาไม่เอาแล้วกลับไปฉันไม่เอาลูกสะใภ้แบบ
เป็นเทวี
จันทีวีทำไมพูดอย่างนั้น
ไปเพคะเสด็จแม่ ละนาดพแยมอน
มหากาพย์แห่งความบันเทิง ว้าว
โธ่เอ้ยไปกันหมดเลย ดำดง
เล่นไหม
เดี๋ยวค่อยหยุดเล่นก็ได้ลูก ฟังพ่อสักแป๊บหนึ่งนะลูกนะ พ่อต้องขอโทษด้วย ที่คนในเมืองของพ่อ ไม่มีใครให้เกียรติลูกเลย พ่อรู้นะลูก